มีแพ้มีชนะ เปิดเรตติ้งละครช่วงไพร์มไทม์ทั้งล็อต เริ่มจากวันจันทร์และวันอังคาร นั่งรถไฟฟ้าไปฝั่งอโศกกับเรื่องวันทอง ละครฟอร์มยักษ์ของทางสถานี คนทัพนักแสดงแบบจัดเต็ม นำโดยใหม่ดาวิกา ป้องณวัฒน์ ชาคริตแย้มนาม เรตติ้งในสัปดาห์ที่ผ่านมาสูงถึง สองจุดเก้า ด้านวิกสามพระรามสี่กับละคร ดาวคนละดวง ละครบู๊ครบเครื่องที่น่าจับตา เกรทวรินทรจับคู่บูมสุภาพร ยิงเรตติ้งไป สองจุดห้า เทียบท่าวิกหมอชิตกับเรื่องทะเลลวง การพบกันของแซมมี่คาเวล และมิกทองระยะ กวาดเรตติ้งไปเพียง สี่จุดห้า เท่านั้น กดรีโมทมาคืนวันพุธพฤหัสบดีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นำละครโมเดิร์นรสแซบพร้อมเปิดตัวสองนางเอกระดับแนวหน้า ปุ๊กลุกฝนทิพย์และเชียร์ที่คำพร ร่วมงานเจดเจตพิพัฒน์พระเอกเคมีสาธารณะ กวาดเรตติ้งไป หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนวิกสามพระรามสี่ ละครดวงใจในมนตรา คว้าคู่จิ้นโตโน่ภาคิน ร่วมงานนิชาณัฐนิชา แต่ดูเหมือนว่าเรตติ้งยืนหนึ่งมาหลายสัปดาห์ ตอนล่าสุดมีเรตติ้งเพียง หนึ่งจุดหก วิกหมอชิต ละครกำลังเข้มข้น วงเวียนหัวใจ นำมารีเมคใหม่ ถูกใจแฟนๆ นาวทิสานาถกลับมาร่วมงานกับพอสรันอีกครั้ง ไม่ทำให้ผิดหวัง เรตติ้งสูง หกจุดเจ็ด ปิดท้ายคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วิกสามพระรามสี่ เสิร์ฟละครแนวแฟนตาซี พิภพหิมพานต์ ดึงหลุยส์สกอต ปะชดะแยมมัธิรา เรื่องนี้คำชมมาเต็ม ในเรื่องภาพและ ซี จี เรตติ้งพุ่งไป สามจุดศูนย์ ในขณะที่วิกหมอชิตส่งคู่แค้นแสนรักที่สมใจแฟนคลับของคู่จิ้นมุกดาและไม้ภัทรเดช ตอนนี้ละครกำลังสนุกเข้มข้นเมื่อเช็คเรตติ้งอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ ก็เท่ากับว่าละครช่วงไพร์มไทม์ที่มีเรตติ้งสูงสุดคือวงเวียนหัวใจ แต่ที่ต้องจับตาคือวันทอง ออนแอร์ไปไม่กี่ตอน เรตติ้งพุ่ง แม้จะอยู่ที่สอง แต่ฐานคนดูช่องวันเปิดตัวมาสักขนาดนี้มากกว่าละครตอนจบหลายเรื่องแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ